บัดนี้จะเล่าเรื่อง <coughs> การสร้างพระพุทธรูปได้อานิสงส์อย่างไร อันนี้เป็นเรื่องที่เห็นมานะ เห็นมากับตา มีคนหนึ่งชื่อนายทมนินทา เกิดพ.ศ. 2480 พอที่นี่แกเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่ง พอโตขึ้นมาก็แกก็ได้เมีย เมียแกก็ตายเมื่อเมียแกตายแล้วไปบวชพอบวชมาแล้วอยู่วัดในบ้านไม่ได้ อยู่วัดไม่ในบ้านไม่ได้เพราะไม่เก่งหนังสือพอไม่เก่งหนังสือก็ต้องไปอยู่ป่าช้า แต่แกไม่กลัวผีคนนี้ไม่กลัวผี ให้ลูกให้หลานไปสร้างกระต๊อบให้อยู่พอสร้างกระต๊อบให้อยู่แกก็ไปอยู่คนเดียว ไม่กลัวผีพออยู่ต่อมาเนี่ยแกก็อยากจะไหว้พระ ไม่รู้จะไหว้พระที่ไหนเลยพระไม่มี จะบอกให้ลูกให้หลานซื้อมาก็ไม่กล้าบอกเพราะกลัวจะเสียเงินมาก แกก็เลยกราบจอมปลวกพอนึกได้เอาจอมปลวกนี่ทำเป็นพระดีกว่า แกก็บอกลูกหลานเอาจอบเอาเสียมไปสับสับสับเป็นรูปพระแล้วบอกเอาปูนซีเมนต์มาด้วย มาโอบใครไม่ให้ปลวกมันเจาะอีกจะได้ไม่ทำลายกันเพราะที่นี่พญายมก็เห็นนายบัญชีในเมืองยมพบาลก็จดบันทึกไว้เลยนายทมนินทาได้สร้างพระพุทธรูปเมื่อนายทมนินทาได้สร้างพระพุทธรูปแกก็ไหว้นั่นแหละเดี๋ยวนี้ยังอยู่เลยพระพุทธรูปองค์นั้นในป่าช้ายังอยู่แกก็ไหว้ทุกวันทุกวันตามภาษาแกนั่นแหละต่อมาพระยมเห็นแล้วก็ทำไงเลยนายทมนินทาเนี่ยถึงเวลาที่จะแก่กรรมเพราะเขากำหนดเอาไว้นายทมนินทาจะต้องถึงแก่กรรมวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2545 ก็บันทึกไว้เนื่องจากนายทมนินทาได้สร้างพระพุทธรูปจันพระยมก็เลยได้ต่ออายุให้นายทมนินทาจะต้องตายวันที่ 14 กุมภาพันธ์พ.ศ.ไม่บอกว่าจะตายวันไหนเขาว่างพ.ศ.เอาไว้เพราะว่างไว้ทำไมเพราะว่างเอาไว้เพราะอยากจะให้นายทมนินทาจะสร้างบุญต่อไหมหรือจะสร้างกรรมต่อไหมถ้าสร้างกรรมก็จะตัดลงมาเหมือนเดิมถ้าจะทำบุญต่อเขาก็ต่ออายุให้อีกอยู่ต่อมาหลายปีถึงเวลา 2545 นายทมยังอยู่ไม่ตายอันนี้ก็น่าแปลกแล้วก็สังเกตมาเรื่อยๆเลยพอสังเกตมาเรื่อยพอโตมาเรามาหลายๆปีถึงพ.ศ. 2552 นายทมนินทาก็ถึงแก่กรรมคือเดสโมเล่ <laughs> ตายทันทีเลยป่วยนิดๆหน่อยๆไม่ได้ป่วยมากเลยนี่พอหมดอายุเขาวางไว้ขึ้นจากนั้นเรานับดูที่ว่าตั้งแต่4 5อย่างน้อยก็ต้อง7 ปีอันนี้แหละการสร้างพระพุทธรูปจะมีอานิสงส์มากเลยแต่นั้นผู้ใดอยากจะต่ออายุเจ้าของให้สร้างพระพุทธรูปมาร่วมสร้างพระพุทธรูปกันวันที่ 6 ธันวาคมถวายพระป่ากองทุนเอาไว้ ดังนั้นผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศาสถึงแม้จะสร้างน้อย100 200 500 1,000ก็แล้วแต่เรามีรายนามอยู่ในบัญชีบุญแล้วดังนั้นขอให้สร้างเอาไว้เราจะได้อานิสงส์ต่ออายุให้เราอย่างน้อยๆก็ต้อง 7-8 ปี อย่างคนหนึ่งว่าจะตาย60 ปีนี่ก็ต้องเลยไปอีกเป็น10เป็น70 ปีต่อไปเรื่อยถ้าสร้างบารมีก็ต่อไปเรื่อยพญายมเนี่ยมีบัญชีบุญบัญชีบุญใหญ่ไหม เมืองยมโลกก็มีบัญชีเหมือนกับเมืองมนุษย์อันนี้สร้างพระพุทธรูปได้อานิสงส์แต่สร้างเอาไว้ให้ได้เราจะได้บุญได้บารมีกันมากๆเลยเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนา ศาสนาที่รุ่งเรืองตลอดไป